วันนี้นะครับลูกค้าเรียกมาดูรถแถวพระรามเก้าบอกเลยว่าคันนี้ช้างเผือกจริง E สามร้อย Bluetec AMG รถศูนย์เลขไมล์เก้าหมื่นกิโลเมตรแทบไม่เจอแดดเลย จอดอยู่ในคอนโดพระรามเก้าตลอด คือรถนี่ยังไม่เคยเคลียร์สีเลยอะรถอายุเนี่ยสิบปีเนี่ยหาสภาพแบบเนี้ยยากนะ ดูดิ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบหก อย่างบางอะดูง่ายๆเลยนะ บางคันรถมันแบบจอดตากแดดนะ ไฟมันจะไม่ใช่สภาพนี้นะ ดูดิ อันนี้คือไฟมันแบบใหม่มาก ใหม่นี่เก้าหมื่นห้าตามที่คุยกันไว้ ไปเสร็จเข้าสู่ ไม่มีครบเลย อันนี้เดือนห้าเนี่ยปียี่สิบห้า นะเช็คศูนย์ตลอด นะตามคาดเห็นไหม สวยกิ๊บ ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะ เพราะว่า Bluetec ดีเซลตัวนี้เนี่ยประหยัดแล้วก็ค่อนข้างทนเลย
เวลาบางทีขับต่างจังหวัดเหมือนพี่อยู่ปราจีนเนาะ
ครับ
ก็เลยเหมือนมันก็เลยอีกคันหนึ่งเป็นเวลไฟ ก็เลยบางทีลูกเข้าเข้าออกออกก็เลยเออ
อ่าอ่าอ่าไม่สะดวก
เออใช่คันนี้ก็มันก็เลยใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
อืม ตอนนี้พี่เข้าศูนย์ที่ไหนอยู่ครับ
อะไรนะที่มันปิดไปอ่ะ
Star f a c
เออพี่ออกที่นั่นแหละขายน้ำมันเครื่องเข้าถึงตลอด
ปิดไปแล้ว มีประกันอยู่ไหมครับ
ก็พี่จะต่อชั้นหนึ่งตลอดเลย
ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปทำสัญญากับลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวเราเอารถกลับไปไปล้างสปาแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ ใครหาอยู่รอเลยนะสวยมาก